ครับแม่ครูครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แลงวันที่สิบหกเนาะค่ะ
ครับ
จ้า
ค่ะ
ผม
หลังหวยออกครับผม
อืม
หลังหวยออกถามข่าวถามข่าว เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า
เออผู้เพิ่นโชคดีก็มีผู้เพิ่นบ่ได้ก็มี
จ้า
ครับ
นี่ล่ะจะแม่นตามดวงสิ้นชะตาวาสนาคือปู่ว่าล่ะเนาะ
ครับ ครับ
เออผู้ลางคนก็ว่าอ้าวปู่คือปล่อยหลายโตแท้มื้อสุดท้ายแล้วก็ว่าสนิทเติม <laughs> สนิท
อืม
อืมจ้า
เติมเองน้ำมัน
แม่นครับ
เออแล้วก็บอกสิบหกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะแล้วก็ว่าสิบหกอันพญานาคสร้างแล้ววันที่สิบหกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะผู้ลางคนผู้เพิ่นนั่นจับจุดได้เพิ่นก็ไปซื้อจังซี่นะปู่คือเว้าลำไรแท้โค้ง
ครับ
จ้า
สุดท้าย แต่ว่าสำหรับห้าเจ็ดนี่คือเว้าแต่แรกๆกับไอ้วัน
อืม ครับ แม่น
เออคือไอ้วันฝันได้ห้าห้าเจ็ดฝันว่าจังไดก็วันฝันว่าแม่ไป
จ้า
ฝันว่าฝันว่าปูน่ะเขียนเลขปูกำลังโศกัน
จังไดคือจังไดก็ อืม
ก็เขียนเลขให้สองสองห้าห้าเจ็ดเพิ่นเลยสี่สองสองออกแล้วเอา
อืม
อืม
ปากกาแดงขีดเส้นใต้ห้าห้าเจ็ดให้
อืม
อืม ครับ
เราขึ้นต่อมาว่าฝันว่าเดี๋ยวเอาเงินขึ้นมาถวายยายทั้งนี้เราเลขหาเจ็ดร้อยแดงจึงคืออยู่
อืม
อืม นั่นแหละครับ
ค่ะ
อะไรไอ้วันก็เลยเอามาถามปู่ปู่ว่าได้แล้ว
ค่ะ
จ้า
เรามาฝันว่าแท่งไอ้มหาเฮงแสดงว่าเลขที่ซื้อไว้น่ะเขาแล้วนะคะ
อืม เออ
อืม
เพราะว่าแท่งเขา
ครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะบัดนี้มันก็มีเหตุการณ์หลายอย่างเนาะอันนี้ก็บัดนี้บัดนี้แม่สมพรมาบัดนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดต้นเงินมาถวายปู่บัดนี้ปู่ก็เลยทักว่ารถคันขี่มาน่ะระวังท้ายเด้อว่าซั่น
อืม
จ้า
ระวังท้ายรถเด้อว่าซั่น
ครับ
ท้ายรถแล้วก็ห้าห้าแปด
ครับ
ของวันฝันฝันได้ห้าห้าเจ็ดแม่นบ่วัน
ครับ
ก็เลยว่าระวังท้ายรถเด้อก็ปรึกษากันอยู่คุยกันอยู่
อืม
ท้ายรถมันสิจะว่าเด้อรถไปเป็นเลขไอ้วันเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมอืม
นั่นล่ะระวังท้ายรถเด้อมัดไว้ดีๆแล้วว่ากันเฮาเบิ่งคลิปแม่สมพรก็เห็นดอกเออฟังเราเว้านั่นล่ะค่ะก็เลยเสียมโยงกันมาแล้วปู่ก็มาเว้าดูว่าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสองอย่างน่ะ
จ้า
ครับ
อืม
หันกลับหกประตูก็คือได้นะคะเนาะมันหลายอย่าง
แม่น ครับ
ปูว่าเนี่ย
ครับ
หลายเหตุการณ์อืม
ขันหาให้วันน่ะใส่ค่ายเก้าสิบเจ็ดบาทจนฮอดวันที่สิบหก
อืม
ครับ
อืม
ก็หาเก้าเจ็ดมันก็บอกให้กลับไปกลับมาเพราะว่าปูให้แค่นี้
ครับแม่นแม่นครับแม่น
ห้าเก้าเจ็ด
แม่นค่ะ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะ
แม่นค่ะ ลาวัดซื้อแค่นั้นล่ะ
ครับแล้วก็ปู่มาบอกว่าให้พ่อไสวตายเสียนะครับ จำได้บ่ครับ
อายุว่าทำไมหกสิบเอ็ดปี
อายุพ่อไสว หกสิบเอ็ดปี
พอสมัยคือได้คักบ่เด้อบ่เคยได้พอเงินแสนพ่อว่า
ครับบ่บ่เคยได้จับเงินแสนครับ
เข้าบนล่างเลยพ่อสมัยตายซะสมัยตายตั้งแล้วซ่าอยู่จักปีอะ
ตายซะทำไมหกสิบเอ็ดว่าซั่นเอ้า
เออ
หกสิบเอ็ดว่าซั่น
เว้าเว้าก็สิตีเป็นเลขเป็นเบอร์เนาะปูว่า
ครับ
เออพอไว้แล้วแล้วลงไปเบิ่งหน้าตายซะสมัย
เออ
ปู่บอกว่า
อายุพอสมัย
ครับ
อายุพ่อสมัยหกสิบเอ็ด
ครับ
แต่ว่าก็เกือบโดนอะไรนะเสื้อแม่คุณยายแซ่บเบอร์เบอร์สิบเก้า
เออ
เออ ครับ แม่นครับ
ใส่ตัวไหนมาใส่ใส่เบอร์สิบเก้า
ครับ
ระวังหกกันเลยค่ะ
เออระวังหก
อ๋อระวัง
ปู่ก็ให้ระวังหกอยู่บ่
แม่
เออคือ
เซา
คือ คือมื้อคืนนี่คือถามว่า สิถามแล้วปู่เลยว่าให้กินน้ำมะพร้าวก่อนน่ะนะครับ
เออหก
เออ ระวังหกอะนะครับ
หกซะเนาะหกซะเนาะไอ้
ประหยัดเสียเพิ่น
หกลังหก
บ่
เออ
ประหยัดสุด
ซะเนาะติ
ครับเออ
ใหม่เพิ่นบ่รอ
เออ ซึ่งอืม
มื้อเช้าแห่งยามค่ะเนาะค่ะ
แม่นครับ
วันที่สิบหก
แม่นครับ
แม่
ออกสิบหก
อืมเออ ออก สิบหก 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 ยังย้ำคักเด้อครับเด้อ
อืม
แล้วก็ย้ำหลายอย่างแล้วก็
แม่น
ครับ
ยอดยอดกฐินเนาะค่ะยอดกฐินวัดปูเททองเพิ่น
ครับ
โอ้
ครับ
ก็ทักมา
แม่นแม่นค่ะ
สามหนึ่งหก
ครับ
ตัวหนาเป็นหยังก็เขียนไว้อยู่แม่นบ่
สองหนึ่งหกสามหนึ่งหก
เออสอง
ว้
จำง่ายหลาย
หนึ่งหกสาม
าเด้อ
จำง่ายหลาย
หนึ่งหก
ครับ
สองหนึ่งหกสามหนึ่งหก
แม่นค่ะ
ให้ว่ายอดกฐิน
อ๋อปูบอกกับแอดอยู่
เออปู่ว่านี่เด้อว่าสันทายว่าซั่นเราโทรมาถามอยู่เด้
ครับ
แต่ว่ามีผู้ใดบ่ล่ะยอดกฐินโอ้ได้ปู่ได้ได้
อยู่ดีๆก็ย่างมาบอกเนาะแม่ครูเนาะ
อืม
อันดอก
อยู่ดีๆก็ย่างมาบอกยอดบอกยอดกฐินซื่อๆนี่
เออแล้วก็ย่างมาบอกได้ปกติเราบ่ย่างมาแล้วก็มาย่างมาเว้าเรื่อง
อืม
ยอดกฐิน พอดีพญานาคก็สร้างเสร็จวันที่สิบหกปู่ก็ย้ำแล้วย้ำอีก
ค่ะ
วันที่สิบหกออกแท้แน่นอนบ้าพระฟ้าไว้ก็บ่อยู่สิบหกแท้แน่นอนญาติเพิ่นก็
แม่น
จังได้กับสิบหกเนี่ย
แต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่มีโซ่เพิ่นก็ซื้อแต่สิบหกเพิ่นบ่กลับ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่กลับหกสิบเอ็ดนี่ล่ะค่ะก็ให้กำลังแรงใจเนาะค่ะสำหรับผู้บ่ทันโชคบ่ทันหมาน
ครับผม
ก็ถือว่าปู่ให้ถือเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเพิ่นให้ถือก็หลายคลิปอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นให้ถือถามว่าหลายตัวบ่ก็มีเจ็ดสิบนี่ล่ะเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ครับ
เพราะว่าเฮาก็กลับหกประตูมันบ่ปู่ให้ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสองแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ก็นี่ล่ะเฮาก็กลับอยู่ในนี้แล้วก็พร้อมทั้งปู่ก็เว้ามื้อสุดท้ายซ้ำมื้อเราเว้ามื้อคืนนี่
คือวันที่สิบห้า
เออคืนวันที่สิบห้าแล้วก็บอกว่าพญานาคสร้างเสร็จวันที่สิบหก
ค่ะ
ครับ
ระวังเด้อวันที่สิบหกของแท้เด้อของแท้เด้อสิบหก
แม่นครับ
แล้วก็เลยว่าเลยบ่มีไผโต้แย้งบัดนี้ว่าปู่ปล่อยเลขอีกอืมเขาเจ้าก็ผู้เพิ่นอันนั้นเนาะเพิ่นติดตามเพิ่นก็ได้
ครับ
แกงมาหาแม่ครูได้หลายคนอยู่ค่ะ
ครับ
ได้หลักแสนนี่แหละค่ะเพิ่นได้เทั้งลอตเตอรี่
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ตรวจค่ะ
ลอตเตอรี่เพิ่นได้คักได้เนี่ยเทั้งบ่ทันตรวจก็มีเพิ่นว่าก็สิได้หลายอยู่ดอกเทั้งได้สิบหกเทั้งได้ห้าเจ็ดว่าซั่น
ครับผม
ก็เพิ่นแจ้งเข้ามาหลายคนอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวนี้แม่ครูก็บ่ได้รับท่านเลยรับสาย เพราะว่าเขาเจ้าโทรเข้ามาหลายอยู่
ครับ
นั่นแหละค่ะก็เลยว่าสิขึ้นมาคุยกับปู่ซะก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วปู่เราสิมีอิหยังดีๆแล้วสิท่านปล่อยบ่คือสิต้องงวดจังซี่นะ
ครับ
ครับ
อันจังใดก็ถามปู่เบิ่งก่อนแต่ว่าบ่ได้ถามยากเด้เราสิบอกบ่ได้ถาม
ค่ะ
เห็นว่าแต่วันที่สิบหกเราก็เว้าแล้วเว้าอีกแม่นบ่
<laughs> แม่นแม่นครับแม่น
เราสิเว้าของเราเองอะนะ
ครับ
ครับ
ก็เบิ่งคลิปสุดท้ายเบิ่งแล้วสิได้เข้าใจแล้วว่า มันอยู่กับดวงสิ้นชะตาวาสนาไผมันแม่นบ่
ครับ
วันที่สิบหก
ครับ
สิบหกจำไว้เฮ็ดเพียหยังอันใดอันใดอันใดเพิ่นห้อยวันก็ลงไว้สิ
สรุปให้เอฟ ซี แม่ครู่บอกให้สรุปให้
สิบหก
เออ
เอฟ ซีทุกเช้า
เออสรุปตอนสุดท้าย
ครับ
ค่ะห้าเจ็ดกับหนึ่งหก
อืม โอ้
เข้ามาทั้งหมดทั้งหลาย
เออ
เข้าเบิดทั้งบนทั้ง
เนี่ย
เออ
ล่างนะครับเนาะ
ค่ะ
ไอ้วันก็สำคัญเลยยะป้ากูว่าได้แล้วได้แล้วก็ให้เว้าหั่นล่ะเพิ่นก็บ่ว่าบ่ให้บอกคนดอกให้บอกแต่ว่าความหมายคือปู่เราเฮ็ดจังซั่น
ครับ ครับ ครับ
ครับ
หมู่ว่าเว้าไป
เป็นแนวทาง
เออ
โลด
เลยแม่ครูเนาะ
เราเฮ็ดเป็นแนวทางอืม
หมู่ว่าเว้าไปโลดลูก
อืม
คนบ่มีดวงคนได้ยินเพิ่นก็บ่เอาคือเก่า
เฮาก็ให้เป็นแนวทางนั่นล่ะอันนี้เฮาพิจารณาเบิ่ง
อืมแม่นครับ ครับ
ครับ
นี่ล่ะหาลางเที่ยลางที่ความฝันเฮาก็คิว เข้าตรงๆแม่ครูก็ยังว่า เวลาปู่เว้าหาลางเที่ยมันตรงกับความฝันเฮาเฮามั่นใจตัวเองแม่นบ่
ครับ
คือแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
คือจังบ่การันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ดอกเออ
เพิ่นกระทักเจี๊ยบตั้งแต่ตองวดที่แม่ครูว่า
เออ เจี๊ยบหนึ่งหกห้า
อยู่กับเจ้าของ
เออแม่น
เลข
เนาะ
ครับแม่น
อายุนำเจ้าของอัน้เด้จำได้
โอ แม่นอีหลีค่ะ
เออ
บ่
แม่นแม่นแม่นค่ะ
เออ
หนึ่งหกห้า
แม่ครู
ไปหอกเอาหาหก
แต่ไปหกหา
แต่ว่าแม่ครูก็เป็นนวดหกหาได้หลายเจี๊ยบ
<laughs>
แม่น
อีก
นี่เด้แม่พาไปบิ๊กซี่กำลังไปดึงเจ็ด
หก
จำได้บ่
หาหาเจ็ด
หกหาโน่
เจี๊ยบหนึ่งหกหาซั่น
อ๋อหกห้าปูโนนี่แหละ
เออ
อืม
หกหาปูโน่
แต่ว่า
เออหกหา
เออเขาบอกกับ
โน่แต่
ปู่ก็โน่อยู่เดะ
แม่สมพรเนาะ
แต่แต่ว่าเราอยากสะดุดอยู่เนี่ย
เออ
เจี๊ยบหนึ่งหก
ต้อง
เออ
แต่ว่าเราเราเราฟังแต่ว่าว่าหกหาโอ้
เขาถามโน่
เอออืม
พูดกับแม่สมพรอยู่
จำได้ว่าค่ะ
อืม
ใส่ไข่
แต่ว่าปูโน่
เจ็ดสิบ
เออ
แม่นไข่ไข่เจ็ดสิบแล้วให้
ห้า
อืม
พี่ดาเพิ่มอีกห้าบาทเป็นเจ็ดสิบห้า
โอ้
โอ
ใช่
เป็นเจ็ดสิบ้ห้า
ยแม่น
แมนแมนแมน
บาทค่ะ
อีหลีอ่ะแม่น
แมนแมน
กันหา
อีหลี
เออ
ให้ใส่หนี้พี่เจี๊ยบเจ็ดสิบ
ครับ
เออใช่
แต่ว่าบ่พอใจ ให้ใส่อีกห้าบาทเพื่อพอใจ
อืม
อืม
เออแม่นอีหลีเนาะแม่ครูก็ลืม
อืม
นั่นล่ะค่ะ
อันนั้นเนาะ
มือแม่สมพรมาเป็นบ่นี่
อืม ครับ
แม่นค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
จ้าวันที่แม่สมพรมา
เออเป็นหนี้เขาสิมาจ่ายเจ็ดสิบจั่งใดเขาสิพอใจติผู้ดาเลยว่า
เออ
ห้ามยืมแม่นค่ะ
เพิ่มห้าบาท
จ้า
อืม
อืม
ถูกต้องเราเลยว่าเจ็ด
ห้ามยืม
อืม
สิบห้า
อืม
ห้าสิบเจ็ด
พิจารณา
พา เอฟ ซี ถูกกันทั่วนะ
มันมัน มันสิมีแนวเกี่ยวพันกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะมันก็สิมีแนวปู่เว้าหลายก็
จ้า
ครับ
จริงแต่ว่า
ค่ะ
จ้า
คือลูกหลานอยากฟังเสียงปู่เว้า
ครับ
คันแม่ครูบ่ให้เพิ่นมาอัด YouTube อัดจั่งซี้
อืม
ก็สิท่าเว้ามื้อเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับผม
ลูกหลานปู่มันหลายผู้หลายคนหลายจิตต่างจิตต่างใจบ่แม่นว่าเออมาปล่อยดูหยังก็ดอกมาปล่อยได้ร้อยตัวผู้ลางคนก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบตัวปูตาว่า
เออ
<chuckles>
ปู่เลาบ่ปล่อยร้อยตัวเลาว่าเลาปล่อยร้อยห้าสิบเออ
<laughs> อืม
ผู้ใดว่าเลาแฮ่งเลาแฮ่งเทินขึ้นหลายหั้นนะ
เออแม่นครับ
เออเลาเลาบ่เครียดเดะปู่เลาเลาว่ามันม่วน
อืม
<laughs> ลูกหลานว่าเลาม่วน
<chuckles> ครับ
เออผู้ใดว่าพอปล่อยร้อยหนึ่งว่าซั่นผู้พอพอปล่อยร้อยห้าสิบพู้นเดะล่ะปล่อยเลขแล้วว่า
อืม อืม
แล้วแต่ไผสิจับจุดได้
ค่ะ
คือเลขเพิ่นปล่อยมาถูกแล้วเพียงแต่ว่าเราสิหาเน้นตัวใดก็ยังมีคนถูกเห็นบ่ทุกงวด
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ยังมีคนถูกอยู่แม่นว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางก็
ครับ
เราก็พิจารณาเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออผู้ลางคนว่าทุ่มหมดโตหมดแล้วทุกข์ญ้อนปู่เพิ่นว่า
อืม
อืมผู้ลางคนก็เว้าแบบ
ปู่ก็บอกให้ไปเบิ่งแต่พญานาค
เออ
ความยาวเจ็ดสิบเจ็ดร้อยห้า
<laughs>
ความเออความ
สิบนี่
เออ
ยาว
เจ็ดเศียรห้าสิบ
เจ็ดเศียรห้าสิบเมตรเจ็ดเศียรห้าสิบเมตร
เออก็เข้าอยู่เดะนั่นน่ะครับ
แม่นค่ะ
เออ
คือเก่าหั่นล่ะ
กับบ้านเลขที่ยังวน
เออก็บ้านเลขที่ก็มาตรงบ้านเลขที่อีกบาดนี้
มันก็ตามดวงตามโชคสิชะตาวาสนาเราเนาะอาจสิบ่ทันถึงวังถึงคราว
ครับครับ แม่น
ค่ะ
คือจั่งซี้ให้เป็นแนวทางผู้ลางคนก็อยากฟังเสียงปู่มาบ่ได้ทางไกลเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โรคโควิดมันก็บ่ทันได้ซาหมดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เราก็ระมัดระวังตัวรักษาตัวว่าทั่วไปบางเทื่อบางที่มันไกลหลายแบบมันเป็นพื้นที่สีแดงก็ขอของดไว้ก่อนจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าหั้นมันเราก็พิจารณาเบิ่งนั่นล่ะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะให้ระวังตัวเอาคือเพิ่นว่านั่นล่ะแล้วก็ผู้ลางคนบ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวน้อยใจจั่งซี้ล่ะ
ครับ
มันก็มีอยู่มันก็มียามเพิ่นให้คือกันผู้เพิ่นบ่เคยถือเพิ่นนำปู่มาตั้งว่าหลายงวด
อืม
ได้ยินปานใดก็เอาบ่ได้
ค่ะ
อืม
คือจั่งแม่น้อยปลาร้าเห็นบ่เพิ่นเอาปลาร้ามายามใดเพิ่นเพิ่นส่งนำพัสดุเนาะมาให้แม่ครูเทื่อละลังสองลังสามลังบ่ได้จักเที่ยงวดนี้ได้เกียบ
อืม
อืม
แล้วแกงมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วว่าได้ยินว่าแม่ครูสิติดกระเบื้องแม่นบ่
อืม
เออสิติดสิปูกระเบื้อง เออก็สิเป็นอันเอียงก็เป็นปูนร้อยถุงแล้วก็
ค่ะ
อันออกค่ากระเบื้องนำจักห้าสิบกล่องระหว่างสินี่ล่ะเพิ่นก็เสนอมาเนาะค่ะอันนี้คือเพิ่นเพิ่นอธิษฐานไว้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างจังซี่นะ
ครับ
นี่ล่ะแม่ครูก็กำลังสิให้สร้างดำเนินงานค่ะ ทั้งแล้วพระบนแล้วก็ อิหยังก็พญานาคน้อยสี่องค์
สี่องค์
พญานาคน้อยสี่องค์แล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็บูรณะ โบสถ์ให้ว่าประตูโบสถ์หน้าต่างประตูชำรุดจังซี่ทางในก็สิได้ติดกระเบื้องใหม่เด้เกียบ
แม่น
เพราะมันคอยแล้วมันก็
ปูก็บ่บ่มีแล้วของปูนี่ต้อง
อืม ก็คือเฮ็ดใหม่
ครับอืม
ค่ะ
ก็คือเฮ็ดใหม่อันใดบ่ดีก็คือเฮ็ดใหม่ค่ะสีอิหยังก็สิได้ทาใหม่หมด รูปปู่เททองก็สิได้เขียนใหม่เด้เกียบ
บาดใหม่เนาะค่ะเนาะ
เขียนใหม่วาดใหม่นั่นล่ะ
เพิ่นยืนอยู่ทางหน้ากับนั่งอยู่ด้านหน้า
ค่ะแม่นนั่นล่ะของของปู่เททองนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ นั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดภาพนั่นไว้เนาะภาพวาดภาพเขียนเอาเอาจังซั่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะค่ะค่ะสุข
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเรา
ครับขอสวัสดีครับ
ชมได้ในคลิปต่อไปทางช่องเอดาพารวยนะคะ